สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่อง
สวัสดีจ้า แอ๋วชวนกินแซ่บนัวค่ะ
มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินหยังน้องอิ๋ว
ตำหนวดปลาหมึกจ้ะมื้อนี้ตำ
ตำหนวดหมึกกระดองพี่น้องกรุบๆใส่กระเทียมโทนนะคะ
ใส่กระเทียมโทน
ของแก้มห่อขาดบ่ได้แคบหมู
แรดิช
แรดิสนะคะ จัดเลย
ผักบุ้งนาจ้ะ จวด
จะสอบเลยนี่พี่น้อง จับค่ะ
ผักกันจองหรือผักพายนะ
ลวกก็แซ่บกินดิบก็แซ่บแล้วแต่ผู้มัก
ใครที่สนใจครีมก็ทักสอบถามเราได้เลยเด้อค่ะ ครีมสลายฝ้าหน้าขาวใสค่ะ แอดมินตอบตลอดนะ มื้อนี้ก็แพ็คครีมหาก็แล้ว เราจะมากิน <laughs>
มาเลยพี่น้องผู้ใดท่านใดที่เป็นฝ้าอยากจะหายนะคะ สิ้นเดือนแล้วนะคะจัดพี่น้องค่ะ
หาลางคนทักมาติดตามโดนแล้วบ่ทันได้กล้าลองทักมาลองพอได้ลองแล้วกลับมาซื้ออีกใช้ดีอีหลีน้องแอ๋วว่าซั่น <laughs> ฝ้าออกหน้าใสขึ้นว่าซั่น
ก็บอกแล้วเดี๋ยวลองชุดแรกเราสิกลับมาเป็นลูกค้าประจำอันนี้บอกอีหลี
ติดตามมาโดนแล้วแต่ว่าบ่ทันได้กล้าลองซั่นพอลองแล้วติดใจ
ขนาดแม่เป็นฝ้าหนาๆมาตั้งโดนเนาะมาเจอครีมนี่ชุดเดียว ออกเลย มาลองเติมมา มาแล้ว
หมึกดองกรุบๆ
จะมันโฟกัสไปนะพี่น้องค่ะ ไม่โฟกัสหนาคน น้องเติ้ลเสียงดังครับ เอาเสียงรถโฆษณา
<laughs> ก็สวย ฉันพาใส่หัวนะแต่
ครับค่ะ เกิดจับเนี่ย เทียมทน
หวาน
ออกหวานหวาน
แดดแต่เช้าเลยมัน
เผ็ดอยู่เนาะ ตำแต่เช้าเลยเฮา ข้าวบ่ทันได้ถึงท้อง
พริกหวาน
ผักบุ้ง
น้ำไปแต่ทางนั้น <laughs>
ว่าทางพี่คือบกแล้วทางพุ่นคือบ่ทันหมกอยู่
บรรยากาศดี บรรยากาศหลังบ้าน <laughs> หม้องเก่า
กินจักคำก่อน ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ส่วงแต่เช้า
ตำหลายแฮง
นี่นะ ฮากมันสะแหนง อยู่ใต้ดิน <laughs> แปลผิดติ
โอ้ย แซ่บพี่น้องค่ะ จวดจ้าดแต่เช้าแล้วก็บ่ปานใดค่ะ แต่ว่าก็อยากมากินอาหารซุมแซวพี่ซุมแซวน้องนำค่ะ เมื่อวานบ่ได้ถ่ายไว้ ยามมื้อแลงพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ ติดรถดำเพิ่นมาเทดินให้หลังบ้านเสียงดังก็เลยได้มาถ่ายเอายามมื้อเช้าเนาะพี่น้องค่ะ เอา สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็
ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้า
ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ